สวัสดีครับทุกคนวันนี้บังเซตปลากรอบนะครับ มามอบความอร่อยให้ถึงที่ ปลากรอบ ทานง่ายทานได้ทุกวัยที่สำคัญไม่มันไม่คาวไม่ก้างรับรองจะติดใจทานกับอะไรก็อร่อยครับบังเซตปลากรอบวันนี้ได้ขึ้นเป็นโอท็อปแล้วอย่างที่ตั้งใจไว้ แนะนำเลยครับทุกท่านมีติดบ้านไว้รับรองจะติดใจ <laughs> ลืมราคา35 บาทครับช่วงนี้
ช่องทางการจำหน่ายด้วย
1ชุด100 บาทครับ3ถุง100 บาทราคา35 บาทช่องทางจัดจำหน่ายติดตามได้ทางเพจนะครับบังเซตปลากรอบเลยครับตามนี้เลยครับ ขอบคุณมากครับ
นี่เลยนะคะ Facebook ค่ะ แล้วก็เบอร์โทร
ครับตามนี้เลยนะครับ
087
7 8 8 2 7 2 6 8 ครับ
โอ
รับสายเองทุกเมื่อทุกยามโทรมาได้เลยนะครับจะดึกจะดื่น
อ่า โอเคค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ราคา ราคาด้วย